หนึ่งในสามป่าที่พูดกันก็คือ ป่าไม้ผล ซึ่งเป็นป่าสำคัญชนิดหนึ่งที่ส่งเสริม นอกจากจะปลูกเพื่อเพิ่มปริมาณป่าไม้แล้ว ยังถือเป็นป่ากินได้ คือสามารถนำไปขาย เป็นส่วนหนึ่งของรายได้หลักของเกษตรกร ที่ต้องใช้เวลามากเหลือเกิน กว่าจะประสบความสำเร็จ เพราะส่วนใหญ่เป็นไม้เมืองหนาว ที่ต้องผ่านกระบวนการทดลองปลูก คัดเลือกสายพันธุ์ให้ทนต่อศัตรูพืช และให้ผลที่มีรสชาติอร่อย เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูฝน บรรยากาศบนดอยต่างๆ เริ่มเขียวชอุ่ม อากาศเย็นสบาย มีละอองหมอกปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณในยามเช้า ช่วงนี้ ผลไม้จะเริ่มผลิดอกออกผล ทั้งอะโวคาโดและพลับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ต้องการความหนาวเย็น พื้นที่ปลูกต้องมีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตรขึ้นไป พลับเป็นผลไม้รับประทานผลสด มีรสชาติหวานกรอบ มีคุณค่าทางอาหารสูง เป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ และมีวิตามินเอสูงมาก
ตอนนั้นส่วนมากชาวบ้านเขาก็จะปลูก เข้าเข้าไร่ ยังก็ยังมีไร่ฝิ่นนิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะตั้งแต่ปีสองหนึ่งโครงการหลวงเข้ามานะ โครงการหลวงก็เอาผักเมืองหนาว ปีสองปีก็เอาเอาไม้ผลเมืองหนาวเข้ามาเลยปลูกผักปลูกไม้เมืองหนาวเขาก็ตามไปในสวนเลย ไม่ถึงปีก็ ก็เอาลูกพลับมาให้อีกเพราะว่าตอนแรกๆปลูกก็อาจารย์เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันมันพันธุ์ไหนดีอย่างเงี้ยนะแต่เอาสุดท้ายเออพันธุ์ตัวนี้มันมันก็ได้ผล พระราชินีเข้าในสวนเลยนะสวนผมเลยนะเดี๋ยวนี้ผมยังถ่ายถ่ายรูปไว้อยู่ แล้วก็ท่านก็ถามว่า ไปเอาพันธุ์มาจากไหนใครมาใครเอามาให้อะไรเนี่ยฮะ แล้วก็ทรงก็รับสั่งว่า บอกชาวบ้านเขานะปลูกไม้เยอะๆอย่าไปตัดไม้เลยนะผมยังจำจำทุกวันนี้ยังจำได้เลย ไม่ต้องตัดไม้ให้ปลูกไม้ต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ย หลังจากโครงการหลวงเข้ามา ช่วยเหลือก็ มีรายได้เข้ามาไม้เมืองหนาวผักเมืองหนาวเนาะทุกอย่างก็ขายได้ แล้วก็ชาวบ้านก็อยู่ดีกินดีขึ้น ทุกอย่างก็ ในหลวงเข้ามาช่วยเหลืออย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้ ชาวบ้านเขาก็ไม่ไม่ไม่ลืมอ่ะ ถ้าไม่มีในหลวงเราไม่มีวันนี้หรอกทั้งชาวบ้านไม่ใช่ผมคนเดียวถ้าไม่มีในหลวงนี่ อย่างผมเขาอยู่งี้ไม่มีอย่างกินดีอยู่นี้อย่างวันนี้แหละฮะ
ส่วนผลไม้ที่ได้รับความนิยมชมชอบกันมากที่สุด เห็นจะเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ ที่มีรสชาติหวานอร่อย และมีกลิ่นหอม ให้ผลผลิตในช่วงฤดูหนาว ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ถึงต้นเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเวลาที่มีอากาศหนาวเย็นตามยอดดอย จึงเป็นที่ถูกอกถูกใจของทุกๆคน ที่ได้ถือโอกาสมาชิมถึงในไร่ ได้ทั้งรสชาติและบรรยากาศ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ป่ากินได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงนำขึ้นมาปลูกบนยอดดอย ได้เปลี่ยนไร่ฝิ่นเป็นสวนผลไม้นานาพันธุ์ ให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี เปลี่ยนความยากจน เป็นความมั่นคงของชีวิต เปลี่ยนยอดดอยที่แห้งแล้งไร้ความชุ่มชื้น เป็นความเขียวขจี พระเดชพระคุณนั้น เป็นที่ล้นที่พ้น สุดจะพรรณนา